สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีหัวข้อ Wellness มาให้รับชมกันอีกแล้วค่ะ เคยโดนบ่นว่านอนกรนเสียงดังหรือเปล่าคะ บางคนเนี่ยอาจคิดว่าแค่เรื่องเล็กๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ย การนอนกรนอาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพได้ค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยกันว่าทำไมนอนกรนถึงเกิดขึ้น อันตรายแค่ไหนและแก้ไขยังไงได้บ้างค่ะนอนกรนนะคะเกิดจากอาการที่ลมหายใจเนี่ยผ่านทางเดินหายใจที่แคบลงทำให้เนื้อเยื่อสั่นสะเทือนจนเกิดเสียงกรนค่ะ ซึ่งอาจเกิดจากหลายปัจจัยค่ะ เช่นกล้ามเนื้อคอหย่อนคล้อย จมูกอุดตัน น้ำหนักเกิน หรือดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปค่ะ ฟังดูเหมือนแค่เสียงดังใช่ไหมคะ แต่บางคนเนี่ยอาจมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้เลยค่ะ ซึ่งมันเนี่ยอันตรายกว่าที่คิดนะคะ ถ้าคุณนะคะนอนกรนเป็นครั้งคราวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ค่ะ แต่ถ้านอนกรนเสียงดังมากหรือหยุดหายใจเป็นช่วงๆเนี่ยอาจเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด ง่วงนอนตอนกลางวัน สมาธิสั้น ประสิทธิภาพการทำงานลดลง อารมณ์แปรปรวน หรือเสี่ยงภาวะซึมเศร้าค่ะ ถ้ามีอาการพวกนี้นะคะ ควรรีบพบแพทย์เพื่อเช็คภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้ค่ะ และเรานะคะก็มีวิธีการลดนอนกรนด้วยค่ะ ลองทำตามสิ่งนี้ดูนะคะ อย่างแรกเนี่ยคือเปลี่ยนท่านอน นอนตะแคงนะคะ ช่วยเปิดทางเดินหายใจมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะคือการลดน้ำหนักค่ะ ถ้าน้ำหนักเกินเนี่ยลดไขมันรอบคอช่วยได้นะคะ งดแอลกอฮอล์ก่อนนอนเพราะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหย่อนคล้อยมากขึ้นค่ะ ใช้หมอนรองคอที่สูงขึ้นนะคะ ช่วยให้หายใจสะดวกมากขึ้น ถ้าจมูกตันเนี่ยลองใช้สเปรย์พ่นจมูกหรือเครื่องช่วยหายใจ ถ้าทำทุกอย่างแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยแนะนำให้พบแพทย์ค่ะ นอนกรนนะคะอาจไม่ใช่แค่เรื่องที่น่ารำคาญ แต่เป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพค่ะ ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวนอนกรนนะคะ ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะสายไปค่ะ คืนนี้ลองเปลี่ยนท่านอนและสังเกตดูว่าอาการดีขึ้นไหมนะคะ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ค่ะ และพบกันใหม่ในหัวข้อหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ